นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าสุริยันบารมีพร้อมด้วยครอบครัวและบริวารทั้งหลายที่ดูคลิปนี้ ขอตั้งจิตอัญเชิญองค์ท้าวเวสสุวรรณ เจ้าแห่งทิศเหนือผู้เป็นใหญ่ในหมู่ยักษ์และอสูรทั้งปวงผู้พิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนา ขอเชิญเสด็จ มารับเครื่องสักการะบูชานี้ ทั้งดอกไม้ธูปเทียนของหวานของคาว ด้วยความเคารพและศรัทธาสูงยิ่ง ขอประทานพร อันเป็นสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว พร้อมทั้งญาติธรรมที่ดูอยู่ณ เวลานี้ ให้พ้นทุกข์พ้นภัยเสริมลาภเสริมบารมีประสบความสำเร็จในกิจการงานทั้งปวงเงินทองไหลมาเทมา โชคลาภประสบทุกเมื่อ มีโชคด้วยตัวเลขแห่งมงคลธูปแห่งนี้ด้วยเถิด อิปิติโสภควายักขะพานโม ยักขะราชาเทวราชาปัจจยสุ มะมะสัพพะสุขัง พลังเมตตามหาลาภังภวันตุเม ปุญญบารมีกตะวาท้าวเวสสุวรรณโด ยักขราชามหาลาโภ โหตุเม อุเทติอธิโจปทวิปกาโส สุริโยจันทิมาราชา ยัมปกาโร มเหสโกท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโต เวสพุทธะพุทธังอรหังเวสพุทธะธัมมังอรหังเวสพุทธะ สังฆังอรหังสาธุสาธุสาธุ ตัวเลขมงคลในธูปเสี่ยงทายคือ ห้า เก้า หนึ่ง ขอท่านทั้งหลายที่เห็นคลิปนี้จงสาธุการพร้อมกันสาธุสาธุสาธุ ห้าเก้าหนึ่งเด้อ